และนี่คือ ห้า เรื่องที่จะทำให้คุณเนี่ยรู้จักลูกจ้างทำงานบ้านมากขึ้นครับ ต้องบอกว่าบทบาทคนรับใช้ในละครเนี่ยมักจะถูกนำเสนอในสไตล์โรแมนติกแล้วก็ตลกขบขัน ก็เลยดูเหมือนกับว่าการเป็นลูกจ้างทำงานบ้านเนี่ยเป็นเรื่องที่สนุกสนาน ซึ่งมันสวนทางกับชีวิตจริงสุดๆครับ โดยวันนี้ครับผมจะมาสาธยายให้ฟังกันแบบฉ่ำๆถึง ห้า เรื่องกันไปเลย เรื่องที่ หนึ่ง ประเภทของลูกจ้างทำงานบ้าน ลูกจ้างทำงานบ้านเนี่ยมีอยู่ สอง ประเภทด้วยกันครับหนึ่งคือ live out ที่มีรูปแบบเป็นงานประจำแต่จะพักอาศัยอยู่นอกบ้านของนายจ้าง แล้วก็เดินทางไปทำงานเมื่อถึงเวลาครับ โดยจะมีกำหนดการการทำงานที่แน่นอน และก็มีขอบเขตการทำงานที่ค่อนข้างชัดเจน เพื่อให้ทันกับเวลางานในแต่ละวัน สอง คือ live in เป็นประเภทที่อาศัยอยู่กับนายจ้างแล้วก็ครอบครัว ก็เลยต้องมีหน้าที่รับผิดชอบมากขึ้น เพราะนอกจากจะต้องดูแลครอบครัวนายจ้างแล้วเนี่ยก็ต้องไปดูแลบ้านดูแลสวนเลี้ยงสัตว์รวมไปถึงรถยนต์ด้วยนั่นเองครับ เรื่องที่ สอง ชั่วโมงการทำงานที่โคตรเดือด ชั่วโมงการทำงานขั้นต่ำที่ลูกจ้างทำงานบ้านต้องทำเนี่ยจะอยู่ที่ แปดถึงสิบสอง ชั่วโมงต่อวัน แล้วถ้าหากเป็นประเภท live in เนี่ยบางคนต้องทำงานนานถึง สิบแปด ชั่วโมงต่อวัน โดยที่ไม่มีค่า โอ ที เหมือนกับอาชีพอื่นๆ โคตรเดือด เรื่องที่ สาม ค่าจ้างที่มักจะโดนนายจ้างกดราคาได้ง่ายมาก ลูกจ้างทำงานบ้านเนี่ยจะมีทั้งส่วนที่ได้รับค่าจ้างสูง แล้วก็มีบางส่วนที่ได้ค่าจ้างต่ำซึ่งจะดูจากประสบการณ์ใบผ่านงานแล้วก็ skill การทำงาน เช่น ดูแลเด็กแล้วก็ดูแลผู้สูงอายุได้ แต่ก็มีจำนวนไม่น้อยครับที่ได้รับค่าจ้างต่ำมากๆ ต่ำชนิดที่ว่าไม่ถึงเกณฑ์ค่าแรงขั้นต่ำตามที่กฎหมายกำหนดเลยด้วยซ้ำไม่ว่าจะเป็นแรงงานข้ามชาติ ผู้สูงอายุที่ยังคงทำงานอยู่ รวมถึงคนทำงานที่ไม่มีประสบการณ์ด้วย ซึ่งนายจ้างหัวหมอบางคนเนี่ยก็มักจะใช้โอกาสแบบนี้แหละครับในการกดค่าแรงคนทำงาน สี่ วันหยุดและวันลาที่ไม่ค่อยจะได้ใช้เลย ตามกฎหมายเนี่ยลูกจ้างทำงานบ้านมีสิทธิ์หยุดพักผ่อนอย่างน้อย หนึ่ง วันต่อสัปดาห์ แล้วก็หยุดวันเทศกาลอย่างน้อย สิบสาม วันต่อปีเหมือนอาชีพอื่นๆนั่นแหละครับแต่ว่าด้วยบริบทในการทำงานครับเมื่อนายจ้างหยุดพักผ่อนก็ต้องมีคนคอยดูแลบ้าน หรืออำนวยความสะดวกเพื่อให้นายจ้างได้พักผ่อนจริงๆใช่ไหมก็เลยทำให้ลูกจ้างทำงานบ้านเนี่ยไม่สามารถหยุดงานได้ หรือแม้แต่ช่วงเทศกาลครับเมื่อนายจ้างไปพักผ่อนกับครอบครัว ลูกจ้างก็ต้องคอยดูแลบ้านให้นายจ้างทำให้ลูกจ้างทำงานบ้านเนี่ยไม่ค่อยจะมีวันหยุดจริงๆหรอกครับต้องบอกว่าโอกาสที่จะได้กลับบ้านไปหาครอบครัวนี่ยากเลยครับน่าเห็นใจมาก เรื่องที่ ห้า ประกันสังคม อาชีพลูกจ้างทำงานบ้านเนี่ยเป็นหนึ่งในอาชีพที่ทางประกันสังคม ยกเว้นการเข้าสู่มาตรา สามสิบสาม ครับเนื่องจากถูกมองว่างานบ้านเนี่ยไม่ใช่งานที่อยู่ในเชิงพาณิชย์แล้วก็ไม่ได้สร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจด้วย แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นครับลูกจ้างทำงานบ้านเนี่ยก็สามารถลงทะเบียนว่าเป็นพนักงานในบริษัทของนายจ้างได้ แต่ก็อย่างว่าล่ะครับใช่ว่านายจ้างทุกคนเนี่ยจะมีบริษัทเป็นของตัวเองครับทำให้อาชีพลูกจ้างทำงานบ้านเนี่ยยังคงไม่ได้รับสิทธิ หรือว่าสวัสดิการหลาย ๆ ด้าน ทั้งการช่วยเหลือเรื่องค่าคลอดบุตรการชดเชยรายได้เมื่อป่วย ประกันว่างงาน แล้วก็เงินบำเหน็จชราภาพเป็นต้น ในขณะที่อาชีพอื่น ๆ ที่มีนายจ้างเนี่ยต่างได้รับสิทธิเหล่านี้กันหมดนั่นเอง สุดท้ายนี้อยากจะบอกครับว่า เรื่องเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ค่อยถูกนำเสนอในละครหรือว่าสื่อบันเทิงทำให้ผู้ชมหลายๆคนครับยังไม่เข้าใจอีกมุมที่น่าเห็นใจของอาชีพนี้จริงๆฉะนั้นครับเพื่อเป็นการส่งเสริมให้ลูกจ้างทำงานบ้านมีชีวิตที่ดีขึ้นผมว่าลูกจ้างทำงานบ้านเนี่ยควรได้รับความเคารพในอาชีพแล้วก็ควรได้รับสิทธิทั่วไปเหมือนกับอาชีพอื่นๆได้แล้วล่ะครับ